สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางลาวพัฒนาสูตรสองกันนะคะเนาะ แนวทางเข้านะคะสำหรับ สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็มานะคะ นี่เลยนะคะตัวนี้เลยนะคะเนาะ ตัวเด่นเลยนะคะ แปดสองนะคะเสียดายจับแปดไปตั้งดูสิทุกคนจับแปดแต่ตั้งสามตัวนะคะแต่เจาะไม่เข้านะคะ ตารางของเราเข้านะคะดูตารางเข้าแปดสอง เข้าเจ็ดสามนะคะบนล่างตารางนะคะ แล้วก็เข้าสามสามนะคะตัวเจาะเนาะ เข้านะคะก็ได้เฮกันไปนะคะสำหรับสูตรที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของ วันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สูตรสองนะคะ ก็จะมีศูนย์ มีสอง มีหก มีหนึ่ง มีห้าแล้วก็มีแปดนะคะสูตรสองนะคะก็จะเยอะนิดหนึ่งนะคะตัวเลขเนาะ แอดมินให้เด่นไปที่สองกับห้านะคะ เด่นสองและเด่นห้านะคะ สองห้าตามได้นะคะสองห้า สำหรับสูตร นี่สองนะคะเด่นสองก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองหก สองเก้านะคะแอดมินคำนวณได้สองหกนะคะไม่ใช่จะมา ตัวแปลงล่างเนาะพี่น้องขอให้มาตรงๆนะคะ สำหรับเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าศูนย์ มีห้าหนึ่ง แล้วก็จะมีห้าหกนะคะ ห้าหกก็อย่าลืมตามห้าเก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี มีศูนย์หก มีหนึ่งศูนย์ แล้วก็มี แปดสอง แล้วก็อย่าลืมตามแปดศูนย์นะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะอันนี้ตามได้นะคะ เก้าศูนย์ สามศูนย์ เอ่อทุกคนนะคะสูตรนี้เยอะจริงๆนะคะ อันนี้แอดมินแถมให้นะหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะเห็นไหมสูตรสองนะจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งสูตรสองเยอะนะคะเบิ้ล มีหกหก มีศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าห้านะคะ สองสองก็มีนะที่จริงอ่ะ ก็จะเยอะไปนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งห้า สองหกสองเก้าอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ที่จริงนะแปดหกก็มีนะทุกคน แปดหกแปดสองแปดหกนะคะแปดหกก็มีนะ นี่เห็นไหมแอดมินเจาะได้เหมือนกันนะคะแปดหก นะคะแอดมินแถมให้เผื่อใครชอบไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า